สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รักเมืองไทยนะครับกับผมภาณุมาศ สุขอัมพรครับคุณผู้ชมครับรักเมืองไทยสัปดาห์นี้นะครับเรายังคงอยู่เรื่องเกี่ยวกับโรงทานปัญญาวัดตโนดนะครับซึ่งผมนิมนต์พระปลัดสุรเชษฐ์สุรเชษโถนะครับดร.เจ้าอาวาสวัดตโนดนะครับบางกรวยนนทบุรีนะครับยังอยู่กับเราอีกหนึ่งสัปดาห์นะครับมีเรื่องราวดีๆนะครับซึ่ง รายการเนี่ยเราที่มาคุยเรื่องนี้ก็อยากให้เป็นแบบอย่างให้เป็นต้นแบบนะครับ ที่เราจะตั้งที่จะช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือผู้ยากไร้นะครับที่คือภารกิจหนึ่งของสงฆ์นะครับที่ทำเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนคนไทยด้วยกันนะครับกับสถานการณ์โควิดนะครับที่ได้เกิดขึ้นและเราเผชิญกันอยู่ขณะนี้อย่างน้อยๆน่าจะเป็นแบบอย่างนะครับให้สิ่งนี้เนี่ย ไม่ใช่ว่ามีสถานการณ์ทีก็ทำกันทีมีสถานการณ์ทีก็มาช่วยกันทีนะครับตัวอย่างของเจ้าว่าที่เจ้าวาดทำอยู่นี้เป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับมาติดตามดูนะครับว่าเป็นยังไงต่อไปนะครับกราบนมัสการครับพระคุณเจ้าครับ
เจริญพร
สัปดาห์ที่แล้วเราคุยกำลังสนุกเลยนะครับย้อนไปหน่อยดีไหมครับพระคุณเจ้า
ครับ ครับดี
พระคุณเจ้า เล่าให้ฟังว่ากว่าจะมาเป็นโรงทานปัญญาวัดตโนดเนี่ย โอ้มันพัฒนาตัวมันเอง
ครับ
นะครับมาตั้ง 3-4 ขั้นตอน
ครับ
นะครับนิมนต์พระคุณเจ้าลองช่วย
ครับ ก็อย่างได้ที่ พูดคุยนะรายการเมื่อครั้งที่แล้วต่อยอดนิดหนึ่งนะ
ครับ ครับ
ก็มี4รูปแบบด้วยกัน นะโรงทาน4รูปแบบมีอะไรบ้างนะรูปแบบที่1ก็คือโรงทานในวัดนะก็เกิดการจัดตั้งอยู่ในวัดนี่แหละนะ
ครับ
ตั้งรับอยู่ที่วัดคนก็มารับอาหารมารับข้าวรับน้ำอยู่ที่วัด <coughs> แล้วก็อันที่2คือโรงทาน นอกวัด คือเอาไปแจกในชุมชนไปเยี่ยมไปหาไปให้กำลังใจ
เริ่มจากในวัด แล้วมีคนบ่นว่าเดี๋ยวก็ติดโควิดกัน
ครับ ใช่ใช่
ก็เปลี่ยนมาเป็น บุกไปหานอกวัด
ใช่เขาก็บุกไปหานอกวัดเสร็จบอกว่าเดี๋ยวระวังนะเดี๋ยวเอาไข้ไปติดเขาอีก
ครับ
แล้วตกลงจะทำยังไงกันแน่
ครับ
<coughs> เราก็อยากจะทำความดีนะอยากจะช่วย แต่อันหนึ่งก็ต้องระมัดระวัง นะทาง ของกระทรวงสาธารณสุขก็ดีเหมือนกันเราก็ต้อง ไปช่วยเขาแล้วเนี่ยยังต้องไม่ให้บาดเจ็บด้วยนะทั้งคนให้และคนรับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นหัวใจสำคัญ
ครับ
ก็คิดออนไลน์ก็ โทรศัพท์ไปที่ร้านค้า เสร็จก็เอาอาหารไปแจกให้กับกลุ่มเป้าหมายแต่ก็ยังไม่ได้ลงไปถึงกลุ่มที่มีความชัดเจนเพิ่มมากขึ้น
ครับ ออนไลน์นี่หมายความว่าเราโทรไปสั่งให้ร้านค้าไปส่งให้แต่ไม่ถึงกลุ่มเป้าหมายอย่างที่ตั้งใจกลุ่มเป้าหมายที่เดือดร้อนเอาพูดง่าย
ใช่ ครับ ใช่ เดือดร้อนจริงๆนะฮะบางทีก็เขาด้วยความรีบนะ
ครับ ครับ
แต่เราก็ให้วินมอไซค์เนี่ยแหละนะร้านค้าก็บอกว่าเดี๋ยวมาเก็บตังค์ที่วัดนะให้วินมอไซค์เข้าไปอะไรต่างๆอะไรพอหลังจากเกิดปัญหาเนี่ยก็เลยคิดว่าโรงทาน อันสุดท้ายนะว่ามันจะเป็นโรงทานอะไรที่มีความยั่งยืนแล้วก็อยู่คู่กับสังคมไทย ก็ให้ตั้งชื่อเลยว่าเป็นโรงทานปัญญา นะเป็นโรงทานปัญญา
โรงทานปัญญา อันนี้คือจะให้ยั่งยืนและจากปัญหาที่เจอมา1 2 3 3 ครั้ง
ครับ ใช่ครับ
เป็นยังไงครับ
ก็ โรงทาน ปัญญาเนี่ยก็ถือว่าเป็น พุทธนวัตกรรมเลยนะ
พุทธวัฒนวัตกรรม
พุทธนวัตกรรม
พุทธนวัตกรรม
นะครับถือว่าเป็นพุทธนวัตกรรมในการบริหารจัดการ นะของวัดในทางพระพุทธศาสนา ในโรงทานทางปัญญาเนี่ย มันไม่ใช่ ทำแบบ ชั่วครั้งชั่วคราว มันไม่ได้ทำเพียงครั้งเดียวหรือทำชั่วครั้งชั่วคราว
ไม่ได้ทำเพราะพอมีเหตุการณ์ก็ทำ
ครับ ใช่ใช่
หมายความว่านั่นคือต้องทำ
ครับ
อย่างต่อเนื่อง
ต่างต่อเนื่องมันจะเป็นสะพานสามเส้า ไปสู่หลักบวร
โอ้ยิ่งฟังเลยยิ่งอยากทราบใหญ่เลยครับ <laughs> ครับนี่เชิญครับเชิญ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญ
ครับสะพานสามเส้าไปสู่หลักบวร
ในการ ครับในการทำงาน
ครับ
เราก็เลยมานั่งคุยว่าตกลงคนที่จะได้รับเนี่ย นะให้เข้าถึงนะ เราก็ทำแบบสำรวจนะ เนี่ยขออนุญาตให้ดูแบบสำรวจตรงนี้นิดนึง
ทำแบบสำรวจก่อน
แบบสำรวจ
ครับ
เนี่ยแบบสำรวจข้อมูลที่อยู่ในภาวะความยากลำบากในการดำรงชีวิต
ครับ ครับ
เนี่ยแบบสำรวจ
ครับอาจจะให้กล้องดูก็ได้ครับครับครับ
ครับ ก็จะเห็นเลยนะครับว่าแบบสำรวจข้อมูล ที่อยู่ในสภาวะความยากลำบากในการดำรงชีวิตเนี่ย
ของท่านจะของ ท่านอาจารย์จะชัดกว่านะครับ
ก็จะมีตำบล
อืม
เนี่ยตำบลแล้วก็โครงการโรงทานทางปัญญาวัดโตนดตำบลวัชรอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีทำไมต้องประทับตรา
อืม
นะวันนั้นไปคุยกับคณบดีคณะสังคมสงเคราะห์นะเราก็เป็นลูกศิษย์ท่านด้วยอาจารย์ระพีพันธ์ บอกท่านประทับตราด้วยนะมีของปลอมเยอะ
อืม อืม
ประทับตราให้รู้เลยว่ามาจากวัดโตนด ก็จะเห็นนะว่าโปรดระบุ
อืม
ประเภทบุคคลผู้ประสบภาวะความยากลำบาก
อืมอันนี้คือกลุ่มเป้าหมายละ
กลุ่มเป้าหมายก็จะมีผู้พิการ
อืม อืม
ผู้พิการเนี่ยก็จะมีระบุประเภทความพิการอีกสมมติ1 2 3 4อะไรทางหูทางอะไรต่างๆก็จะประมาณนี้
อืม อืมหูหนวกตาบอดอะไรก็ว่าไปอืม อืม
2คนไร้ที่พึ่งในคนไร้ที่พึ่งเนี่ยหมายถึงบุคคลที่ซึ่งไร้ที่อยู่อาศัยและไม่มีรายได้เพียงพอแก่การยังชีพ
อืม ครับ
อยู่ในสภาวะยากลำบากและไม่อาจพึ่งพาบุคคลอื่นได้นี่หนักนะ
อื ม
อันที่3ผู้ป่วยติดเตียง
ครับ
อันที่4ผู้สูงอายุ65ปีขึ้นไปไร้ผู้ดูแลพึ่งพิง
อืม อืมครับ
สุดท้ายเยาวชนที่มีบุตร0 ถึง 1 ปีที่ไร้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ
อืม ครับครับ
อันนี้คือ5กลุ่มด้วยกัน
ครับ
แล้ว5กลุ่มด้วยกันเสร็จเนี่ยก็จะมีข้อมูลส่วนบุคคล
ครับ
ก็ไปถามชื่อถามสกุลเขาอายุเท่าไหร่เบอร์โทรที่อยู่ปัจจุบัน
อันนี้เราคงให้คนลงไปสำรวจใช่ไหมเรา
มีอยู่2รูปแบบหนึ่งเป็น Google Form
อ๋อใส่ผ่านออนไลน์มาเลย
ถูกอันที่2ก็คือในขณะที่เราไปแจกเขาอะ
อืม
ไปเยี่ยมเขาเนี่ย โรงทานทางปัญญาต้องไปเก็บข้อมูลมาด้วย
ใช่เพราะว่าบางคนอาจจะไม่ได้เรียนหนังสืออาจจะกรอกเองไม่ได้
ทีนี้ ใช่แล้วคนที่ลงไปเนี่ย เป็นอสม.เคาะประตูบ้านต้านโควิดอยู่แล้ว และเป็นพุทธอาสาอาสามารับใช้งานพระศาสนา
อ๋อ อ๋อ ก็ไปถามเลย
ครับ และกลุ่มตรงนี้ในกลุ่มพระอาจารย์มีศูนย์ฟื้นฟูดูแลผู้สูงอายุผู้พิการอยู่ในวัดตโนดอยู่แล้ว
ตั้งอยู่ในวัดเลยเหรอ
ตั้งอยู่ในวัดพอตั้งอยู่ในวัดเสร็จเราก็มี เรียกว่า Care Manager Caregiver อยู่ในวัด
โอ้สูง โอ้พื้นที่วัดพอเหรอใหญ่ใหญ่มากผม
ก็พื้นที่วัด
สงสัยต้องไปดูที่ถามที่ทึ่งทึ่งฮะทึ่งอ่ะ
<laughs> ที่นี่พอเรามีกลุ่มเรามีหัวหน้าศูนย์นะ เรามีหัวหน้าศูนย์ฟื้นฟูก็ชื่อหมอติ๊กนะที่วัดพร้อมด้วยทีมงาน
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
เขาเป็น พยาบาลวิชาชีพอยู่แล้วลงพื้นที่ตลอดเขาก็รู้จักเยี่ยมเยียนกันอะไรกัน
อืม อืม
นี่เรียกว่าเป็นโรงทานทางปัญญาลงไปเก็บข้อมูลมา
อืม
ไปถามเขาซิว่า ให้เขาอธิบายถึงสาเหตุด้วยแต่เราไม่ได้ไปขอบัตรประชาชนเขานะ
อืม
พอพระลงไปหมอลงไปเขามีความ เชื่อมั่นเชื่อมือเชื่อถือเชื่อใจขึ้นมาทันที
อืม
ว่าพระมาโปรดแล้วคงได้ ในแบบสำรวจเนี้ย
อืม
ก็ย้อนไปถามเขาอีกว่า 1 ถึง 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ให้เลือกมากกว่า1ข้อเนี่ย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
อืม
เบี้ยผู้พิการผู้สูงอายุเงินสิ่งของบริจาค
อืม
ถามเขาเลยนะครับว่าเขาเคยได้รับไหมหรือไม่ได้รับ แล้วสุดท้ายข้อที่5นี่สำคัญ ความต้องการขั้นพื้นฐานที่คาดหวังสิ่งที่ต้องการให้ช่วยเหลือแต่สิ่งเหล่านี้มันจะต้องอยู่ ในความจำเป็นด้วยความอยากมันมีไม่สิ้นสุด
อืม
อาตมาเชื่อเหลือเกินแต่ว่า
อืม
ทำไมต้องทำอย่างนี้ครับ
อืม
เพราะการที่เราจะให้อะไรใครก็แล้วแต่คนส่วนใหญ่ก็จะมองว่า บอกว่า ผู้รับนี่น่าจะทำหน้าที่ให้ดี รับไปเถอะไม่ต้องไปบ่นมาก
อืม
เขาให้อะไรก็รับไปรับไป
อืม
แต่วัดเองโรงทานทางปัญญาเราก็ต้องมองเขาด้วยนะครับว่าคนนอนติดเตียงนี่ก็อยากจะได้แพมเพิร์สมากกว่าข้าวหนึ่งกล่อง
อืมถูกถูก
เราไปถามเขา
อืม อืม
ถามอะไรเขาสักเรื่องไหมว่าเขาอยากได้ไหม
อืม อืมไม่ใช่เอาไปให้เขา
แล้วบางเรื่องที่เราให้ของทานนี่เขาทานได้ไหมเป็นพิษเป็นภัยต่อร่างกายเขาหรือเปล่าที่หมอก็ห้าม
อืม
เราไปถามเขาซะก่อนไปเยี่ยมไปหาไปให้เนี่ยนะ นี่ก็ไปถาม เขา เช่นการจ้างงานระยะสั้นสถานที่ขายของถุงยังชีพเวชภัณฑ์ทางการแพทย์
ที่จริงมันเป็นเรื่องของรัฐเลยนะต้องทำ
อันนี้เราก็ยินดีอยู่แล้วนะครับวัดเองก็
อืม ไม่คือผมมีความรู้สึกว่าผมสะท้อนใจแทนว่าโอ้นี่พระ มาทำคือคุณผู้ชมผมก็ทำงานด้านคนพิการผมก็โอ้ คือสิ่งที่พระคุณเจ้าทำนี่ผมว่า คือพูดง่ายๆว่า ความเดือดร้อนตรงตามความต้องจะช่วยให้ตรงกับความเดือดร้อน
ครับ ใช่ครับ
มากที่สุดครับครับ
ทีนี้เนี่ยเราก็ดำเนินการ
ครับ
เราซื้อยาให้คนกินเนี่ยดีกว่าซื้อกินเองนะ
อืมอืมอืม
มาก็คิดอย่างนี้
อื
เราไปช่วยเขาดูแลเขา
ม อืม
แล้วทำยังไงล่ะทีนี้พอเขาส่งแบบสำรวจมา
ครับ
เราก็มีทีมคีย์ข้อมูลเก็บมา พอได้ข้อมูลมาเสร็จ เวลาเราจะไปขออะไรใครนี่ เขาก็ช่วยมาเราตอบก็ได้
แถวนั้นเยอะไหมฮะแถวบางกรวยเนี่ยคน
รอบแรกนี่59ครอบครัว
ครอบครัวเลย
59คน59ครอบครัว ก็มีอยู่ เป็นบางส่วนแต่ว่าจริงๆก็คือ วัดเองก็ที่จะส่งไม้ต่อเหมือนกัน
อือฮึ
อย่างน้อยๆก็เดี๋ยวได้ประสานนะฮะไม่ว่าจะเป็น
ถามเป็นความรู้หน่อยครับระหว่างกลุ่มเป้าหมายที่ว่าเนี่ยผู้พิการคนไร้ที่พึ่ง
ครับ
ผู้ป่วยติดเตียงอะไรเหล่านี้ ในแถวแถวบางกรวยเนี่ย
ครับ
ประเภทไหนเยอะฮะ
<coughs> ก็ พูดง่ายๆก็คือว่าผู้ป่วยติดเตียง
เหรอ
ครับมีติดเตียงอะไรต่างๆเนี่ยพิการก็มี ที่นี่อาตมาก็มานั่งคิดนะครับมันเกิดจากปัญหาอีกอะท่าน
อืม ครับ
เกิดจากปัญหาอะไรรู้ไหมคือของเวลาเขามาถวายที่วัดนะ ไม่ว่าจะเป็นผักเป็นไข่ พวกนี้นะเอามาปรุงมันมีวันหมดอายุ
อืม
เราก็ต้องเร่งรีบ ในการบริหารจัดการ
รีบทำซะก่อนที่ของจะเสีย
พอถึงเวลาเสร็จก็ต้องรีบเอาไปแจกไปอะไรต่างๆเราก็เลยมองว่าเอ๊ะถ้าเราทำอยู่ในวัดมันก็เป็นข้อดีกับวัดนะ ชาวบ้านก็ได้กินทุกวัน แต่สิ่งสำคัญคือร้านค้าล่ะ เขาขายไม่ได้ วัดเองทำยังไงทีนี้ก็เลยเอ๊ะทำยังไงดีเนาะนั่งคิดประชุมงานรือกันโดยทีมงานเนี่ยนะ ว่าจะทำยังไงดีไอ้โรงทานทางปัญญาเนี่ย จะไปส่งถึงชาวบ้านคนค้าขายคนทำงานด้วย แล้วเขา อยากได้ ในสิ่งที่เขาอยากได้ด้วย พอเราได้แบบสำรวจนี้มาเนี่ยโยม เราก็ทำงานง่ายขึ้น นะครับก็ลงไปเยี่ยมครั้งที่หนึ่งก็ถุงยังชีพไปก่อน ขออนุญาตนะนี่เป็นโมเดลอันหนึ่งนะครับ เป็ <coughs> น คูปอง เนี่ยคูปองเนี้ย
ครับเดี๋ยวให้ท่านคุณผู้ชมดูด้วย
ได้นะ
อ่าฮะ
ชื่อว่า โรงทานปัญญาวัดโตนดคูปองอิ่มท้องอิ่มบุญอิ่มธรรม
ครับ
ส่งความอิ่มมูลค่า40 บาทไม่สามารถแลกเป็นเงินสดได้ ด้านหลังนะครับขออนุญาตด้านหลังนี้ก็จะมีชื่อร้านค้าพิกัดที่อยู่สอบถามประเภทอาหารวันหมดอายุ นะแล้วทำไมต้อง40 บาท ประชุมกันกว่าจะตกผลึกได้อ๋อหนึ่งท้องก็น่าจะหนึ่งอิ่ม เงินเยอะก็เดี๋ยวกลัวอีก
อืม
แล้วทำไมต้องตั้งชื่อว่าคูปองอิ่มท้องอิ่มบุญอิ่มธรรม
อืม
อิ่มท้องก็คือหนึ่งท้องหนึ่งอิ่ม
อืมอืม
อิ่มบุญทุกคนได้ร่วมบุญกับทางวัด
อืม
เมื่อก่อนเอาผักมานี่มันเน่าได้
ครับครับ
แต่มาร่วมคูปองมันอยู่ได้
อืม
อิ่มธรรม อิ่มธรรมคืออะไรมีร้านค้าคุณธรรมเกิดขึ้น
โอ้
อาตมาก็ได้เอาคูปองอันนี้ ไปให้ กับคนที่เราสำรวจมาแล้วเนี่ย เอาไปให้เขา
อื
พอไปให้เขาเสร็จ
ม อืม
บางคนก็ถามอีกว่า
ครับครับ
เอาแล้วตกลงบ้านหนึ่งกี่ใบ ก็ขึ้นอยู่กับสภาพ
อืม อืม
การดำเนินชีวิต ลำบากมากน้อยแค่ไหน ก็ไปถามก็อีกนะไหวไหมไปได้ไหม ก็จะมีร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการกับพระอาจารย์ พอไปคุยบอกโยมร่วมกับพระอาจารย์ได้ไหม เขา คนรับอาหารเนี่ยนะ เอาคูปองไปขึ้นกับร้านค้าที่เราไปคุยไว้แล้ว ร้านค้าก็เก็บคูปองมาขึ้นเงินกับทางวัด
โอ้
มาขึ้นเงินกับทางวัด ปรากฏว่า ร้านค้าบางร้านเป็นร้านค้าคุณธรรมต้องโมทนาขอบคุณหลายร้านเลย
ครับ
นะครับ
ไม่รับเงินไม่
ร้าน มันมีอยู่สองประเภทประเภทที่หนึ่งก็คือวัดเองที่จริงก็ไม่อยากจะให้เขาทำบุญทั้งหมดแล้วเพราะว่าเราก็อยากจะช่วยชาวบ้านช่วยร้านค้า แต่ร้านค้าเขาเห็นวัดทำเสียขนาดนี้
เขาก็คือช่วยเลย
ครับเขาบอกพระอาจารย์เดี๋ยวหนูลดให้ครึ่งหนึ่ง
อืม โอ
เอา 40 บาทเนี่ยร้านค้าจ่าย20วัดจ่าย20นั่นน่ะเป็นที่มาของโครงการคนละครึ่ง
้ ก็ช่วยคนได้มากขึ้น โอ้
เป็นคนรับได้เต็ม
คนละครึ่งก่อน
วัดครึ่งหนึ่ง
เขาเขาเรียกคนละครึ่งของจริงนะฮะวัดครึ่งหนึ่ง
<coughs> ร้านค้าครึ่งหนึ่ง
ผมขออนุญาตเดี๋ยวทำความเข้าใจก่อนว่า โอ้นวัตกรรมจริงๆนี่หมายความว่า กลัวของจะเสียเอาของมาบริจาคการบริหารจัดการวุ่นวายเดือดร้อน
ครับ ครับ
ก็คือพิมพ์คูปองเลยเอาคูปองนี่แหละไปให้เลยไปแจก
ใช่ ครับ
ผู้เดือดร้อน
ใช่
นะครับแล้วก็ถามด้วยว่าสะดวกไหม
อ่า
คูปองเนี่ย ผู้ที่เดือดร้อนเนี่ย ก็เอาไปขึ้นอาหาร
ใช่
ในร้านที่เขาเรียกร่วมโครงการ
ร่วมโครงการร้านค้าก็ต้องใกล้เคียงด้วย ถ้าไม่สะดวกก็มีทีมอสมทีมมอเตอร์ไซค์รับจ้างที่เราเข้าโครงการเราก็สามารถเอาไปแจก
อืม อืม
มันก็วินวินกันนะครับที่จะช่วยกัน
อื ม อย่างนี้ละเราก็เลือกได้ใช่ไหมว่าร้าน ร้านนี้ขายอาหารตามสั่งร้านนี้ขาย
ใช่ใช่
อืม
ยกตัวอย่างเนี่ยร้านค้ามีอยู่ร้านหนึ่งที่เช่นชื่อร้านปูเป้อย่างเนี้ย
ครับ
ร้านข้าวมันไก่ก็จะมีข้าวมันไก่ก๋วยจั๊บอะไรต่างๆพวกนี้
อ่าฮะฮะ
ก็มีเบอร์โทรมีประเภทอาหารที่บอกในนี้แล้วก็มีวันหมดอายุใช่อยู่ด้านหลัง
อยู่ด้านหลัง แล้วตอนเราแจกนี่เรา ควรจะรู้ไหมครับว่าอะไรควรจะปูเป้ควรจะให้กลุ่มเป้าหมายแบบไหนยังไง
วิธีการก็คือเราเข้าโครงการในช่วงนี้ก็จะเข้าอยู่ประมาณ 2-3 ร้าน
ครับ
เราไปก็ไปถามเขาว่ารู้จักไหมร้านนี้ไหวไหมไปรับได้ไหมก็ไปพูดคุยกับเขาก่อน
อืม
เนี่ยมีอาหารอยู่ 4-5 ประเภทอยากกินแบบไหนอะไรต่าง
อื ม
ๆเขาก็ไปรับ อยากกินผักก็ไปร้านผัก
อืม
นึกภาพไหมฮะเป็นการกระจายรายได้กับร้านค้า
อืม
แล้ววันนี้เขาไม่หิวอ่ะ เขาอาจจะไปทานพรุ่งนี้ก็ได้
อืม
เพราะว่าบัตรยังไม่หมด
ไม่จำเป็นต้องรีบใช้บัตรนี้ใช้ได้
ใช่ใช่อาตมาก็ไปแซวร้านค้าบางทีก็ถามบอกโยม หากโยมบางคนเนี่ยเขา จิตเกิดไม่ดีนะขอแลกเป็นเงินสดนะโยมจะทำยังไง เนี่ยเอาคูปองไปขายเนี่ย
อืม
ร้านค้าเขาก็มีคุณธรรมก็บอกพระอาจารย์ ผมไม่กล้าแล้วเงินเขาทำบุญวัดมาผมกลัวบาป
อืม
โอ้โหเราเห็นเลยว่าร้านค้าเขามีคุณธรรมเขามีความซื่อสัตย์ คือเขียนเลยไม่สามารถแลกเป็นเงินสดได้
อืม
นี่ถือว่าเป็นนวัตกรรมอันหนึ่งที่ เอามาใช้ ในการทำงานพัฒนาเป็นโมเดลขึ้นมา เนี่ยเรียกว่าเป็น
อืม
โรงทานทางปัญญา
อันนี้เริ่มนานยังครับอันนี้
โอ้เริ่มตั้งแต่ปีที่แล้ว
เหรอ
ครับ ดำเนินการ
ทำกันมาต่อเนื่องเลย
ต่อเนื่องนะทุกวันก็ยังดำเนินการอยู่อะไรอยู่
มีร้านเข้าร่วมเยอะไหมตอนนี้
ร้านเข้าร่วมประมาณตอนนี้ก็ประมาณ5ร้าน
โอ
นะบาง้ทีบางร้านอื่นที่เขาไหวเขาสามารถไปต่อได้หมายถึงว่าคือเปิดมีการชัดเจนไปถึงก็ต้องรับอาหารได้อะไรประมาณนี้ เราก็ต้องให้ความมั่นใจด้วยอะไรต่างๆ
ได้ไปตรวจสอบดูไหมครับว่าเป็นไงเป็นที่พอใจไหมสำหรับผู้ที่เดือดร้อน
ก็แรกๆก็มันก็เป็นปัญหาเหมือนกันอีกเป็นปัญหาก็คือว่าบางคนก็ยังไม่เข้าใจ
ครับ
ว่าเนี่ยคูปองเวลาไปรับนี่นึกว่ารับได้ หลายวัน นะ การสื่อสารก็ต้องสื่อสารกับเขาให้มีความชัดเจนเพิ่มมากขึ้น อันที่สองก็คือคนที่เขาไปไม่ได้แรกๆเราก็เป็นปัญหา เราก็ต้องจัดไปให้เช่นคนพิการแบบนี้
อืมใช่อาจจะไม่สะดวก
คนพิการเราก็ต้องจัดการให้นะ
อืม
ต้องดูแลแต่ว่าคนที่อยู่ในกลุ่มเหล่านี้เราก็ต้องเลือกด้วยนะครับไม่ใช่เป็นคนงอมืองอเท้าไม่ทำอะไร คือสำคัญว่าจะต้องเป็นบุคคลที่ คนในสังคมเขาไม่รังเกียจด้วย
อืม
ขยันนะ แล้วก็ทำมาหากินแต่ว่าเขาไม่ไหวจริงๆเราก็ไปช่วยเสริมเขา
อืม อืม อืมคูปองนี่อยู่ได้กี่วันนะเนี่ย
คูปองอันเนี้ย โยมจะเห็นเลยว่าด้านหลังเนี่ย
อ่าฮะ
พอหลังจากไปแจกเนี่ยพระอาจารย์ก็ได้ทานได้15วัน
อ๋อวันหมดอายุ
ใช่เรายังไม่เขียนพอหมดชุดแรกชุดที่2เราก็ไปเขียน
อืม
ลงแจกวันไหนก็ไปเขียนหน้าเลยว่าอ่ะ15วันนะโยมต้องไปรับภายใน15วัน
อืม อืม
อย่างน้อยๆเขาก็มีเวลา
วันนี้โยมไม่ไปเอาก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่บูดไม่เน่าแน่นอน
อ่า ครับ
เนี่ยแล้วถามว่าสมมุติว่าเขาเอาไป
ครับ
เกิดเขาลืมขึ้นมาเขาไม่ได้ทาน
อืม
วัดเองก็ไม่ต้องไปเสียตังค์ เพราะว่าคูปองยังไม่ได้ถูกใช้แต่ถ้าเราปรุงอยู่ที่วัด
อืม อืม
ต้องทานให้หมดภายในวันนั้น
อย่างนี้คนไปร่วมบุญก็สามารถจะระบุทำบุญเพื่อที่จะ
ใช่ครับ
ช่วยเหลือคือ นะฮะก็รู้วัตถุประสงค์ ของทางวัดที่ชัดเจนว่าเอาไปช่วยเหลือชาวบ้านยังไง
ครับ ใช่ครับ
อืม แล้วเป็นไงบ้างครับตอนนี้รู้สึกว่าคนเข้า มันขยายผล
ก็เป็นโครงการที่ดีมากต้องชื่นชมนะครับ
รัฐเอาไปเป็นแบบอย่างบ้างไหมเนี่ย
ก็ทราบข่าวมาอย่างนั้นแล้วก็
อืม
เอาสิ่งดีงามเหล่านี้
ทำเถอะ
ว่าจะไปดำเนินการอยู่นะก็มีการ
เขาลอกก็ได้ยินดี
<laughs> ยินดี
ผมอาจจะผมกำลังนึกถึง พระครูที่ผมสนิทอีกรูปหนึ่งผมจะต้องนิมนต์พระครูมาที่วัดตโนดหน่อยมาดู
<laughs> จริงๆยินดีนะครับว่าอันนี้คิดว่าต้องไปขยายผลด้วย
ครับ ครับครับ
นะ
นี่คนมาขอศึกษาดูงานนี่ก็ยินดีใช่ไหม
ก็มีฮะก็มีหลายที่มาขอศึกษาดูงานในเรื่องงานสาธารณสงเคราะห์
ครับครับ
เราก็ดำเนินการอยู่แล้วก็อยากให้วัดอื่นๆหรือทั่วประเทศก็สามารถนำไปใช้ได้
ไม่จำเป็นต้องเป็นวัดก็ได้ใครอยากทำเป็นสมาคมองค์กรที่อยากช่วยเหลือคน
ครับ ครับ
รูปแบบอย่างนี้ก็ได้
ใช่ใช่
ใช่ไหมครับ
อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่อยากจะแชร์ต่อ
ครับ
นะส่งต่อ
เอาเลยครับเหลืออีกไม่กี่นาที 4-5 นาทีเชิญนิมนต์เลยครับอยากบอก ผมกลัวเดี๋ยวผมถามแล้วหมดเวลา <laughs> ครับ
ก็
ครับ ลองดูที่มีมาถึงตรงนี้ณวันนี้มาถึงตรงนี้แล้ว
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ ก็ ต้อง
มีอะไรที่ตกหล่นไหมฮะที่ยังไม่ได้คุยกัน
ก็คงเรียบร้อยในประเด็นนี้
เรียบร้อยนะฮะ
นะก็คง
เอาแล้วฝันของ พระคุณเจ้าล่ะครับจากตรงนี้มันยังไงต่อ
ครับ ระยะต่อไปนะ พระอาจารย์เชื่อเหลือเกินนะครับว่าการทำงานการพัฒนาสังคมหรือพลังแห่งการให้เนี่ยมันมีไม่สิ้นสุดหรอก เราคงไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้ คือไม่ทำเพียงครั้งคราวแล้วพระอาจารย์เชื่อว่ามันจะมีความ ยั่งยืนมีความยาวนานแน่นอน หมดลมหายใจวันไหนก็คงหยุดวันนั้นคนอื่นมาสานต่อ
ในกิจกรรมในวัดนอกเหนือจากตรงนี้ ช่วงนี้มีอะไรบ้างไหมครับ
โครงการเยอะแยะมากมายในวัด
ตอนนี้
เวลาวันนี้คงไม่พอแน่นอน
เอาคร่าวๆสักอันหน่อยนะในช่วง
เข้า
สถานการณ์แบบนี้ยังอุตส่าห์ <laughs> ไม่หยุด
ที่จริง เราทำไว้5เรื่องเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตตรงนี้นิดหนึ่งนะ
ครับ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 
5เรื่องหลักๆในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพชีวิตชุมชนและสังคมสุขภาวะวัฒโนด5 เรื่องนะเอาพูดแบบเร็วๆสั้นๆกันแล้วกันนะการ1การจัดการสิ่งแวดล้อม
อืม
2เรื่องการจัดการสุขภาวะและกลุ่มวัย 3การพัฒนาระบบเศรษฐกิจวิถีพุทธ 4การส่งเสริมภูมิปัญญาและวัฒนธรรม 5การจัดพื้นที่เรียนรู้วิถีพุทธอันนี้คือ5เรื่อง
อืม
ที่ยังไม่ได้ขยายพูดนะ
โอ้เดี๋ยวสงสัยต้องนิมนต์ มาเล่าสู่กันฟัง
นี่เราพูดให้ฟัง
รายการนี้ออกประมาณปลายเดือนเมษา หน้าร้อนนี้ ถามหน่อยว่ามีการบวชสามเณรอะไรไหมครับ
มีฮะ
สามเณรฤดูร้อนอะไรเขาทำกัน
มีในช่วงวันที่10เลยนะครับวันที่10นี่ก็จะมีการ
10เมษา
บรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน ก็เชิญชวนได้นะให้มาร่วมสมัครกันนะบรรพชาอุปสมบทที่วัดตโนดอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรี
อืม วัดตโนดนี่มันมีที่เดียวใช่ไหมฮะพระพุทธ
วัดตโนดมีหลายที่แต่ว่าตโนดที่นี่นะชื่อว่าตโนดหลวงพ่อสำเร็จ
เนี่ยเวลาจะไปกันเดี๋ยวจะงง
เช็คอินเลยว่าวัดตโนดหลวงพ่อสำเร็จ
วัดตโนดหลวงพ่อสำเร็จ
ใช่หรือหลวงพ่อซักเซสเนี่ยนะ
หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์
อยู่ในอุโบสถวัดตโนดคนไปกราบสักการะไหว้กันมาก
search ใน Google นี่ เจอฮะใช้ search เข้ามาไง
เจอ
search เข้ามาวัด
search วัดตโนดหลวงพ่อสำเร็จ
อ๋อหลวงพ่อสำ
คือเนื่องด้วยพระประธานนี่เกิดรอยร้าวขึ้น
ครับ
นะครับแล้วก็ญาติโยมก็ไปทำบุญไปกราบสักการะขอพรกัน สำเร็จสมความปรารถนาก็เลยชื่อเรียกว่าวัดตโนดหลวงพ่อสำเร็จ
อ๋อ อ๋อมันมีกี่โฉนดนะแถวนั้น
ตโนดในจังหวัดนนทบุรี4วัด
โอ้
มีตโนด หลายตโนดนะแต่ว่าตโนดที่นี่ตโนดบางกรวยหรือวัดตโนดหลวงพ่อสำเร็จ
อ๋อ บางกรวยมีอันเดียววัดตโนดบางกรวย
มีบางกรวยอีกวัดหนึ่งก็เป็นตโนดมหาสวัสดิ์อีก
อ๋อ
ที่นี่เป็นตโนดหลวงพ่อสำเร็จ
อ๋อครับโอเคครับขออนุญาตเป็น คำถามสุดท้ายมีอะไรจะฝากคุณผู้ชม
ครับ
เชิญเลยครับ
ก็ในสถานการณ์โควิดที่เกิดขึ้นในสังคมไทยในหลักธรรมะ มันก็ได้พูดอยู่แล้วนะว่า ความไม่แน่นอน ที่มันเกิดขึ้นอยู่ทุกวัน มันเปลี่ยนแปลง นั้นในการดำเนินชีวิตของคนเราเช่นเดียวกันนะเมื่อเจอ สถานการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นเราก็ต้องรู้จักปรับตัวเปลี่ยนแปลง กับ สถานการณ์ที่เกิดขึ้น เอาละขอฝากธรรมะง่ายๆนะขอให้ท่านทั้งหลายรักษาจิตให้ดีทำหน้าที่ให้ถูกต้องการงานอย่าบกพร่องความเศร้าหมองก็จะหายไปต้องขอเจริญพร
สาธุ นะครับ คุณผู้ชมครับนี่คือเรื่องราวดีๆนะครับ2สัปดาห์ที่เกิดขึ้นนะครับ ผมรู้สึก อิ่มนะครับข้างในนะครับรู้สึกว่า ตัวเองก็ได้เป็นส่วนหนึ่งของการทำประโยชน์นะครับผมก็รู้สึกดีนะครับ ผมก็อยากให้คุณผู้ชมนะครับ อย่างน้อยๆนะครับในช่วงนี้นะครับ ไปช่วยกันสนับสนุนนะครับโครงการที่วัดตโนดหลวงพ่อสำเร็จอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีนะครับ พระปลัดสุรเชษฐ์สุรเชษโถเนี่ยท่านถ้าใครทราบเนี่ยท่านก็มาทาง พูดง่ายๆทางสายนี้เลยทางมาช่วยเหลือคนทำให้สังคมดีขึ้นนะครับเพื่อชีวิตและคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของคนในสังคมนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วจริงๆนะครับผมภาณุมาศ สุวรรณพรพร้อมทั้งพระปลัดสุรเชษฐ์สุรเชษโถนะครับด็อกเตอร์เจ้าวาดวัด โตนดนะครับอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีและทีมงานรักเมืองไทยลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ กลับ